อ้าว ยังไม่อีกล่ะพี่น้องบาทนี่ มาทำอะไรเนี่ย รถแบคโคไม่แล้วพี่น้องบัตรที่นี่ครับ เดี๋ยวคอยติดตามครับแบคโคนี่สิมายังครับให้มันลงก่อนครับ นี่ครับ แบคโคเดี๋ยวเบิ่งแบคโคคันนี้สิลงยังไงครับ สวัสดีครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม แบคโคคันนี้ครับ มาลงแล้วครับ มันจะมาทุบอาคารนี่ป่ะครับพี่น้องครับ น่าจะใช่นะครับผม มันถอยเข้ามาในนี่ครับ บ้านน้องอุ๋งก็ยังสวยงามครับ คือเก่าครับ ส่วนแบคโคคันนี้ก็น่าจะ มาทุบรื้อนี่แหละครับนั่นนี่แหละครับใส่รถใหญ่นิดนึงครับ เพราะว่ายานปูนมันมาแตกครับ แล้วเขาก็จะมีรถหกล้อคันนี้นะครับมา มาทุบมารื้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ้านน้องก็ลมพัดเย็นๆครับไม่แดดร้อนนะครับแดดไม่ร้อนเลยครับ นี่ครับรถมาแล้วครับพี่น้อง นู่นครับบ่าวโทนจับกล้องแล้วนะครับผม คนดังครับบ่าวโทน ศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้องขอบคุณทุกท่านหลายๆที่เข้ามารับชมในช่องของเราครับผม ช่วงนี้ก็จะเน้นหนักในการ เฮ็ดบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเลยครับ แล้วก็มีหลังอื่นๆมาผสมด้วยนะครับผม สนใจสร้างบ้านโทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ หก สามตัวท้ายนะครับเออนี้เอาไปค้นหา ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับผม หรือฝากติดตามทาง Facebook ครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับเอ่อฝากติดตามทาง เอ่อ TikTok ครับศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วก็ YouTube ครับช่องศรีสะเกษสร้างบ้านนี่แหละครับผม ตรงนี้ครับตรงนี้นะครับนี่มีเสาห่างๆนี่คือจะเป็นเอ่อประตูหัวเข้าไปเฮือนนี่นะครับผมห่างๆนี่ครับ อันอื่นจะสังเกตว่าจะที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 กันนะครับผม นู่นครับอ่าสองช่องใหญ่ๆนู่นครับนู่นครับนู่นนู่นครับนู่นครับเสื้อดำๆกับเสื้อสีชมพูครับดำๆนั่นคือคือหมึมอยู่นั่นบ่เป็นไผครับบ่าวโทนคนโก้ครับ ว่าโว้โว้บ่อยู่จักเทื่อพี่น้องเอ้ย บ่าวโทนนี่แหละครับ นี่ครับแบคโคก็ลงครับแบคโคสิลงจากรถได้จังไดครับ เอาเบิ่งครับพี่น้องรถจะจอดถ่าเลยครับอ่าพอดีมาจังหวะอ่าอันนี้กันพอดีครับ นี่ครับแบคโคก็สิลงมาแล้วก็จะมาทุบอาคารนี้นะครับแต่วันนี้ ไม่รู้จะได้มากน้อยเท่าไหร่ครับเพราะว่ามาบ่ายเหลือเกินครับเพราะว่า เทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์ไม่มาตามนัดครับ มันก็เลยช้า งานมันก็เลยชิปออกไปครับ นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศในวันนี้ครับ น้ำคือเหี่ยแต่ว่าทางพุ่นฝนตกครับน่าจะมาจากทางอำเภอกันทรลักษ์รถคันนี้ เพราะว่าเมื่อกี้ ฝนตกครับผม ส่วนรถป้ายแดงเราก็นี่ครับ นะครับไปดูครับเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวดูดูกี่ช่องครับนี่พี่น้องหนึ่ง อ่าสองสามสี่ห้าช่องครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับผมครับขึ้นเบิ่งพี่น้องว่าการทำงานครับก็คือถูกรีวิวทอดอ่าส่งออกไปในคลิปทุกช่องครับ โอ้โหประเทศยังก็จะออกไปเป็นหลักฐานอยู่นี่หมดเลยครับ นู่นครับบ่าวโทนคนอ้วนๆเสื้อดำๆนั้นนะครับผม นี่ครับแต่ละคนเบิ่งพี่น้องครับ ลุงเดียไปไหนไม่เห็นลุงเดียครับอีกช่องอีกช่องหนึ่งนะครับผม แบคโคลงมาแล้วครับผม ฝากติดตามครับพี่น้องครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นแบคโคมาแล้วครับรถหกล้อคันนี้มาเข้ามาประจำการแล้วนะครับผมฝากขอโทษขออภัยครับรถที่เพิ่นจอดถ่าครับเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดเหลือเกินครับ ก็ต้องลงแบบนี้ครับ นี่ครับคิดว่าการสร้างบ้านของอุ๋งอิ๋งก็สามารถสร้างความเพลิดเพลินครับสร้างความสุขให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องครับแล้วก็สร้างรายได้ให้ยูทูบเบอร์ครับนี่ครับทางบ้านหลายช่องเลยนะครับผมภาพภาพเดียวงานชิ้นเดียวครับสามารถส่งต่อความสุขให้คนทั่วโลกได้ครับแล้วสามารถสร้างรายได้ครับให้นี่ครับให้ให้ยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆแบบพวกเขานี่นะครับผมช่องเล็กๆน้อยๆครับพอได้ทำมาหากินครับ นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้ครับพี่น้องครับ สนใจสั่งบ้านครับโทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผม ฝากติดตามทางช่อง Facebook ครับแล้วก็จะมีงานต่างๆมาเป็นภาพคลิปเรียวหรือเป็นภาพนิ่งครับมาลงครับ ก็ฝากเบิ่งแยงกันด้วยนะครับผม ศรีสะเกษสร้างบ้านครับผมอันนี้คือบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับสร้างที่ตำบลจานอำเภอเมืองศรีสะเกษครับผมหลังนี้ครับนี่นี่ครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ ช่วงนี้ครับ งานหยุดนิ่งอยู่สักพักหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นงานของช่างเฟอร์นิเจอร์ครับ แต่ว่าช่างเฟอร์นิเจอร์เพิ่นก็อาจจะ เอ่อให้อย่างช้านิดนึงนะครับใช้คำว่าช้านิดนึงแล้วกันเนาะ หรือเพิ่นก็อาจจะรอวัสดุบางตัวอันนี้เขาก็บ่ฮู้ครับ ก็คราวนี้อ่าคนที่ไม่มาเก็บงานคือหมวดงานช่างสีช่างไฟของเราก็ต้องรอต่อไปครับเขาเก็บจบมันก็งานจบไม่ได้ครับ เพราะว่าของเพิ่นก็สิมีบางส่วนที่ต้องมาใช้ทับกันที่ต้องรอ คนหนึ่งออกคนหนึ่งเข้าครับผม นี่ครับพี่น้อง คนนี้ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งช่อง ช่องบ่าวโทนนะครับสม เราสัมภาษณ์บ่าวโทนอย่างหนักเลยครับ บ่าวโทนถูกสัมภาษณ์เรื่องอะไรครับ เราถูกสัมภาษณ์อย่างหนักครับบ่าวโทน ช่วงนี้เรามีความลับครับ เขาก็ต้องอย่างงี้กัดแกะแง่ไงครับ ว่าแกไปไหนกับใครยังไงครับ เลย อืม นี่ครับพี่น้องครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม เบิ่งครับพี่น้องครับ การสร้างบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งครับ นอกจากความแสดงเอ่อสร้างความเพลิดเพลินสร้างความสุขให้แฟนคลับ เอฟ ซี ครับที่เห็นน้องมีบ้านเป็นของตัวเองครับมีนู่นมีนี่เป็นของตัวเองครับ